สวัสดีครับป้อนเฮียนกน้อยพี่น้องยามแลง บายๆเนาะก่อนจะเอาหัวเขาคอก สุดนี้มีแต่โตใหญ่เลยพุ่นพุ่น สุดนี้นก นกเดือนกำลังสิพ่อเดือนครับผมนี่ กำลังกินเป็นแล้วล่ะแต่ว่าผมเพิ่งป้อนอยู่ผม ผมย่านมันบ่โตใหญ่ เพราะว่าชุดนี้ มีแต่โตใหญ่ๆพุ่น มีแต่โตใหญ่ๆพี่น้องพุ่น กล้องก็สิบ่นั่นปานใดเนาะ <laughs> เอาลูกเอาเอา กินอิ่มแล้ว ชุดนี้หาโตพี่น้อง มีลูกโทนตัวหนึ่ง แล้วก็มีโคสองตัว มีแต่ตัวใหญ่นี่นี่ตัวนี้ใหญ่เอาลูกเอา <laughs> บ่หันหน้ามาเลย <laughs> กำลังขันย่ำแรง <laughs> เร็วพี่แม่เอาเขาก็เห็นเลยพี่น้อง เอาเร็วเร็วเร็วเอาเอาเอาลูกเอา เอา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  ย่านกล้องเอาเร็วเร็วเอาเอา อันนี้หาเดือนกว่าครับผมตัวใหญ่ๆ เอาเอาลูกเอาเอา ที่จริงคู่เลยพี่น้องแล้วพยานกล้องเลย นี่ตัวหนึ่งเอาลูกเอาเอา เหลือค้างอยู่สองตัวแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคนะครับเนาะสวัสดีครับ